ข้าวมีกินไหมอยู่ในบ้านมีไหม
ไม่มีครับ
อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อครับ
อ้าวแล้วเย็นนี้ทำไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องกินข้าวครับ
จริงป่ะเนี่ยมีไม่มีจริงป่ะเนี่ย
ไม่มีครับ
ไปดูในหม้อข้าวแล้วเหรอไปดูในนั้นแล้วเหรอแม่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีข้าวเลยครับ
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็อดครับ
ครับสำหรับเมื่อตอนบ่ายนะครับที่เด็กชายจันทวัฒน์นะครับ ไปหานะครับที่กองทุนวันละหนึ่งบาทนะครับเพื่อที่จะไปเบิกเงินให้กับยายหลอดสองร้อยบาทนะครับเพื่อได้มาซื้อข้าวนะครับตอนนี้ก็ได้ประสานไปที่ท่านผอ.สมพงษ์นะครับก็ท่านก็ใจดีนะครับตอนนี้ก็ตามมาด้วยนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ก็นำข้าวสารนะครับแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็มาม่านะครับ มาให้กับเด็กชายจันทวัฒน์นะครับเพื่อบรรเทาในช่วงแรกไปก่อนนะครับ อรออยู่ที่นี่นะฮะจันทวัฒน์นะครับ เปิดเปิดกระบะรถดิเนี่ยเปิดกระบะรถดิ อ่าเปิดกระบะรถ เออเห็นไหมมีอะไร ยิ้มยิ้มยิ้ม ชื่ออะไรบอกบอกผอยัง
โอ้โห
ไปแบกข้าวไปบ้านไปไหนไปดูดิ
นู่นครับ
อ้าวอ้าวเดินพาเดินไปอ้าวนี่แบกข้าวไปด้วยนี่ ไหวไหม ไหวไหมเอาแล้ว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  เอาแล้วมาอันนี้เอาไป ไหวไหมสิบห้าโลอ่ะ ไปพาผอเดินไป นะครับตอนนี้ก็ในส่วนของ จันทวัฒน์นะครับก็แบกข้าวสารด้วยความมีความสุขนะฮะ ไปเมื่อตอนบ่ายนะครับได้ข้าวสารมานะครับก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็ทางส่วนของท่านผอนะฮะก็ เมตตานะครับมาดูที่บ้านด้วยนะครับ คนไหนพี่สาวคนนี้เหรอ สวัสดีครับชื่ออะไร ฮะ นามสกุลอะไร
คนไหนเป็นพ่อเป็นแม่ นี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อหนึ่งครับ
ชื่อ
ชื่อ
ยืนดีๆ
เล่น
ชื่อชื่อ
ดิทำดีๆดิ
ชื่ออะไรยืนดีๆ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
แมสใส่แมสด้วย
เออ
ชื่ออภิวัตรใช่ไหม
จัน
จันทวัฒน์ค่ะ
จันนรวัฒน์กิม
จันจันทวัฒน์
กิมง่วนสูงครับ
กิมกิมง่วนสง
อยู่หลังนี้
อืม
อ่าแล้วใครอยู่หลังนี้
น้องชายค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นว่า Changmai ประสานงานไป
อืม
ก็ไม่ ว่าทางที่บ้านคราวนี้ก็เลยรู้ว่าเออเป็นเด็กของเกต อ่าว่า ต้องการข้าว
อ่า
นะ
เอา
พอดีที่โรงเรียนมีข้าวอยู่ก็เลย
อ่า
ให อ่ามอบมาแล้วก็พอดีที่บ้านก็จะ ให้ชุดนักเรียนด้วย
เออขอบคุณครับ
อืม
อืมครับ
จะเอาอะไรตกลงเอาข้าวหรือเอาชุดนักเรียน
เอาชุดนักเรียน
เอาข้าวไม่เอาเอากลับมางั้นไปเอามา
เรื่องทุนเรื่องอะไร
วางไว้เลยเออ
นะเอออ่าอยู่เนี่ยผู้ปกครองหันหน้าไปนี่
เออนะครับ อันนี้อันนี้นะครับก็ต้องต้องบอกว่าได้รับความเมตตานะครับจาก
อ่าถือลูกถือ
ทางส่วนของท่านให้ความช่วยเหลือ
เรื่องการเรียน
นะครับเรื่องการเรียนนะครับแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าด้วย
อืม
นะดีใจไหม
ชุดนักเรียน
ดีใจไหมไม่เห็นรอยยิ้มมาใส่หน้ากาก <laughs> นะอยากได้เนาะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาผอนะรู้จักร้านผอไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวต้อง
อ่าช่วงช่วงก่อนเปิดเรียนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทุนในเรื่องของอ่าสตังค์ใส่กระเป๋าไปให้ด้วยเพราะว่ามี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 ผู้ใจบุญบริจาคมาแล้ว
เออใส่ มีผู้ใจบุญ อืมอืมอืม
อ่าบริจาคมาแล้วนะดีใจไหม
ครับ
เออไปเมื่อตอนบ่ายเมื่อตอนบ่ายสี่โมงเนาะ
อืม อืมอืมอืม
เออเออนั่นแหละแล้วก็ขอให้สองคนนะนี่ด้วยรวมนี่ด้วย
เออครอบครัวนี่แหละอืม
ให้เป็นเด็กดีเป็นเด็กดีนะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ตั้งใจเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนใช่ไหม
ครับ
ต่อไปนี้ต้องตั้งใจเรียนแล้วนะลูก
ครับ
โอเค ในส่วนของทีมงานคนรักบ้านเกิดนะครับแล้วก็ในส่วนของข่าวลำสนธิเองนะครับก็อยากจะบอกว่า หากท่านใดนะครับที่ประสงค์ที่จะ ขอความช่วยเหลือในเรื่องของอาหารนะครับขอให้จำเป็นจริงๆนะครับ เราก็ประสานมาได้นะครับ ก็เราช่วยกันนะครับในยามลำบากโควิดนะครับ